สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุรสิทธิ์เหมวิจิตรครับ อายุ 42 ปี ตอนนี้เป็นภารโรงอยู่โรงเรียนบ้านประแกดครับ หน้าที่หลักๆของผมก็คือ การดูแลความสะอาดความเรียบร้อยของอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนครับ และด้วยความที่เป็นคนรักเด็กครับ ผมก็มักจะหากิจกรรมทำร่วมกับเด็ก มีทั้งเด็กอนุบาลเด็กประถม กิจกรรมที่ทำก็จะมีพาออกกำลังกาย สอนหนังสือบ้าง พาไปกินข้าวบ้าง ดูแลความสะอาด พาเด็ก กวาดพื้นกวาดอะไรที่เราคิดว่าเขาทำได้ในเล็กๆน้อยๆในการพัฒนาโรงเรียนในการอยู่ร่วมกันครับ
ที่มาทำงานเป็นภารโรงที่โรงเรียน ก็พอดีเป็นศิษย์เก่าด้วย แล้วก็ มีลูกหลานเรียนที่นี่ด้วย ก็อยากดูแล ความสะอาดดูแล ความปลอดภัยให้โรงเรียน
ก็รู้สึกว่า ภารโรงที่เราได้มาเนี่ยนะ ช่วยแบ่งเบาภาระครูได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นของการด้านความสะอาดของโรงเรียน ช่วยปัดกวาดเช็ดถูนะครับแล้วก็มีงาน เร่งด่วนเช่นการบริการ ความสะอาดในส่วนของแขกที่เข้ามาในโรงเรียนนะและดูแลเรื่องไฟฟ้านะสถานที่ต่างๆรวมถึงอาคารนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ ภารโรงนี้ช่วยแบ่งเบาได้เยอะนะครับ
ตั้งแต่โรงเรียนได้ภารโรงที่ชื่อคุณลุงสมหวังมานะคะ ก็โรงเรียนก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็คุณลุงก็เป็นบุคคลที่มีความประพฤติเรียบร้อยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ช่วยเหลืองานดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของโรงเรียนวัดทองถ้วยเอธรพานิชนะคะ ที่ได้คุณลุงสมหวังมาเป็นภารโรงค่ะ
ตั้งแต่โรงเรียนเรามีคุณลุงหวังเข้ามานะคะ โรงเรียนของเราก็สะอาดขึ้นมากเลยค่ะ เวลาเราทำเวรนะคะ ที่เราเวลาเราทำไม่สะอาดคุณลุงหวังก็จะมาคอยช่วยทำให้สะอาดขึ้นค่ะ
ผมรู้สึกปลอดภัยเมื่อมีลุงหวังอยู่ในโรงเรียนครับ
เมื่อก่อนโรงเรียนเราไม่มีภารโรงลำบากมากเลยค่ะ คุณครูเลยไม่ค่อยได้สอน เพราะคุณครูแยกไปทำความสะอาดค่ะ
ขอขอบคุณคณะรัฐมนตรีและกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญและได้จัดสรรนักการภารโรงให้โรงเรียนของหนูด้วยค่ะ
ผมมีความสุข ที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนแห่งนี้ ครับ ขอบคุณครับ
ผมสุรินทร์เทพแก้ว ขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนของพบและรองผู้อำนวยการและคณะครูที่รับผมเข้าทำงาน นักการภารโรง ผมมีความสุขที่ได้ทำงานนี้ครับ และอยู่กับเด็กๆ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ส่งน้ำภารโรงมาให้ครับ
ครับขอขอบคุณ ทางกระทรวงนะครับ และก็ทางสพฐที่มีนโยบายดีๆอย่างนี้ขอกราบขอบพระคุณแทนโรงเรียนและคณะครูตลอดจนนักเรียน ของจันทบุรีครับขอบคุณมากครับ